You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดียังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay789 เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบเย็นนะครับและเฮียก็อยู่กับเกมหนูนะครับผมเกมนี้ไม่มีซื้อ feature free spin นะครับก็เลยจะมาใช้เทคนิคการไล่เบทนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคพวกนี้มันไม่มีคำว่า 100% นะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะ ก็ไป รุย ทุน300 บาทนะครับผมก็ จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ก็หวังพึ่ง Lucky Time นะหวังพึ่งดวงเฮียด้วยอะเดี๋ยวเราแบบ auto ยาวๆกันเลยแล้วกันนะ50 รอบนะครับ ก็เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม add เข้ามาได้นะ วิ่ง ไม่วิ่งว่ะ หนูค่อนข้างที่จะวิ่งยากนะ โอ้ ตัวแพงนะครับตัวที่อยู่บนวายนี่คือตัวแพงแน่ๆ ถ้ามาเต็มแผงนี่แบบมันคูณเท่าไหร่วะเฮียจำไม่ได้แล้ว คูณ100หรือคูณเท่าไหร่นี่แหละ จำไม่ได้อะ โอ้โหถั่ว โอ้โหหนูไม่วิ่งเลยว่ะ กินไวน์แล้วก็วิ่งหน่อยสิลูกพี่โอ้โหปะโท มาเปิดเทอร์โบดีกว่าวิ่งไม่วิ่งว่ะ รางวัลก้อนโตดอกแรก42 บาทนะครับโอเค ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะ <laughs> สบายสบายชิวๆสายชิวอยู่แล้ว กินไวน์แล้วก็วิ่งหน่อยสิหนูลูกรัก โอเค บึ๊บเท่าไหร่วันนี้60เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่อง 8 บาทโอเค ปึ๊บ จบแล้วไป เป็นเบส3 บาทเลยแล้วกัน เบส3 บาทก็ได้กินรางวัลก้อนโตอีก60ครับหรอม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  ไปเบส4 บาทเบส4 บาทต้องขยับแตกแล้วต้องขยับ ถ้ามันไม่แตกก็ลดลงมานะ <laughs> ไม่ใช่มันไม่แตกก็ฝืนกดอยู่งั้นมีแต่หมดนะครับ เอ้ยเบส4 บาททำไมเงียบจังวะ เบส4 บาทเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะตั้งแต่มันปรับเบส เป็น1 2 3 4 5นี่ <laughs> ผมจะไม่ค่อยกดเบส4 บาทนะ ก็ส่วนมากก็2 3แล้วก็5นะ เพราะเบส4 บาท กดบ่อยแล้วกดเบื่อแล้ว ไปครับเบส5 บาทเรามาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ปิดเทอร์โบนะ เปิดเทอร์โบยิ่งเปิดมันก็ยิ่งแบบ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันล่อมา 3-4 รอบแล้วเนี่ยไม่วิ่งให้เลยอ่ะ เฮ้ย เท่าไหร่วะน่ะ200เชี่ยขาด2 ตัวเต็มแผงวะน่ะ เฮ้ย ดูดิถั่วมันมาแจม2 ช่องอ่ะ เสียดายวะ เบส5 บาทมาดีครับมาดี เฮ้ยได้อีก100โอเค ได้อีก100เบส5 บาทมาดีครับมาดีจริง ไปครับ5 บาทยาวๆเลย ปั๊บ ปั๊บโอ้โห เอาวิ่งไม่วิ่งว่ะ คิดว่าจะวิ่งเบส5 บาท เอาดิ เริ่มเงียบแล้วว่ะคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่งเว้ยวิ่งเว้ย เฮ้ยทัวร์ไม่เอาไปไปไปเอาตัวแพงตัวแพงเอาตัวแพง เฮ้ยเฮ้ยไปโอ้โหเหี้ยจบแล้ว ได้60แม่งเอ้ย มึงเลยไปหน่อยก็ไม่ได้เลยไปอีกสักช่องหนึ่ง หนูวิ่ง นี่ได้ที่ได้มานี่ได้จากแตกนอกทั้งนั้นนะครับ มันก็ยังจ่ายเรื่อยๆนะครับเบส5 บาทเนี่ยถือว่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปั๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลอกอีกแล้ว ไม่วิ่งให้กูเลย โด โอเคได้มา30 บาท กับถุงแดง เฮ้ยได้มาอีก30 บาทก็ยังดีนะครับ เฮ้ย โอ้ย อีแม่งขาดช่องเดียวอ่ะคนดู ดูมันดูหนูมันทำผมดิ ถั่วอีกแล้วถั่ว แม่งขาดช่องเดียว ผมว่าผม พอดีกว่านะครับผมไม่โลภนะเพราะว่าถ้ารอให้หนูวิ่งถ้าผมขึ้นเบส10นะแล้วผมรอให้หนูวิ่งผมว่า ผมมีโอกาสหมดนะแต่ว่าถ้าเลิกตอนนี้คือผมได้นะครับได้แน่ๆครับเพราะว่าผมพกทุนมาแค่300นะก็โอเคครับ เลิกดีกว่านะดู ก็สำหรับวันนี้นะครับ เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะ ก็วันนี้เฮียก็ลาไปก่อนเป็นยังไงบ้างครับเทคนิคไล่เบทมีกำไรมานิดหน่อยนะก็ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม